สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พากย์ ก่อน เกมขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกสองครับ เป็นการแข่งขันระหว่างเชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปีพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายผ่านระบบ FIFA ยี่สิบสาม ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งจริงในวันที่ แปด มีนาคมในเวลาบ้านไทย สามนาฬิกาครับเชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง beIN Sport หนึ่ง มาดูผลงาน สาม นัดหลังสุดของเชลซีครับทำได้แค่ชนะนัดเดียวครับ นัดล่าสุดที่เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่แหละครับ เอาชนะลีดยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ที่เหลือ สอง เกมแพ้กับสเปอร์ ศูนย์สอง ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง ส่วนสำหรับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผลงานยังยอดเยี่ยมอยู่ครับในบุนเดสลีกาเยอรมนีครับ ชนะ สาม เกมรวดเลยนะครับ นัดล่าสุดเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกครับ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนเกมคู่นี้ครับเล็กแรกที่บ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับดอร์ทมุนด์เอาชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เงื่อนไขวันนี้เชลซีต้องมีสกอร์และชนะไปก่อนครับ แต่ดูที่ว่าสกอร์ที่จบที่ไหนครับ หากจะมีการเสมอกันต้องต่อเวลาไปถึงทดเวลาแล้วก็ดวลจุดโทษครับ มาดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นของเชลซีครับ ในระบบ สาม สี่ สาม มีเกป้าเป็นผู้รักษาประตูครับโชลบาทางขวา โฟฟาน่าทางซ้าย คูลิบารีตรงกลาง โควาซิช เฟอร์นันเดส เบนชีเวลซ้ายครับ โรตาชิสขวาง ลาฮิมสเตอร์ลิง คาร์ฮาเวตแล้วก็เจ้าฟิลิกครับ เป็นสามประสานในด้านบนครับ มาดูฟากของทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บ้างครับ ได้เปรียบอยู่ที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ จากในชัยชนะนัดแรกของเขาครับ สิบเอ็ด รายชื่อจะเป็นใครครับ มีอเล็กซานเดอร์ แมเยอร์ครับ นิโคลัสโชสตาร์เบกครับ อีก สามฟากของแดนกลางเดี๋ยวจะมาดูกันครับ มีเกราโดทางด้านซ้าย ซูเล่ วูฟ แดนกลางมีออสการ์ เอมเรชัน ซูดบิลลิงแฮม ด้านบนมีจูเลียนบัน อาแล แล้วก็ทางด้านจูเล่ ขออภัยครับเป็นมาโก้ร้อยนะครับ เกมเริ่มครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ นัดที่ สอง เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ครับ โลตัสชิกส์พาทางขวาให้กับลาฮิมสเตอร์ลิงครับ ย้อนคืนหลังให้กับโลตัสชิกส์ ชิกแดนกลางมาที่ไคลฮาเวตทางขวาสเตอร์ลิงย้อนมากลางที่โควาซิช ตรงกลางที่เอนโซเฟอร์นันเดส เจ้าฟิลิกกับเอนโซ ยาวไปติดวูฟครับ สเตอร์เบกขึ้นหน้ามาครับ โอ้โหเราบอลเข้าปืนอย่างฮาเวตโอ้ เมเยอร์ยังปัดออกไปก่อนครับ ยังไม่ได้ครับ เร่งเลยครับเชลซี ต้องการประตูแรกก่อนครับ เปิดมุมของเชลซีโดยราฮิมสเตอร์ลิงครับ เล่นสั้นที่เจ้าฟิลิกครับเปิดขึ้นหน้ามาได้ขึ้นไม่ถึงครับแม่ติดวบออกมาก่อนครับกูลีบรีเก็บได้ครับให้มาที่สเตอร์ลิงเล่น หนึ่งสอง โฟฟาน่า โฟฟาน่าพามาทางขวาโฟฟาน่าตักติดซูเล่ครับ ราฮิมสเตอร์ลิงย้อนกลางฮาแวร์ตโอ้โหแตะยาวครับ แตะยาวไม่ได้เปรียบครับบอลลั่นเนี่ยเรายังได้อยู่โลตัสชีกโอ้โหกดลูกนี้เป็นบอลเตะมุมของเชลซีครั้งครับโอ้วันนี้สวมปลอกแขนนะครับเป็นกัปตันทีมครับ ไม่มีทางด้านเซซ่าอัสกุเลตาโหเหมือนจะโดนแขนครับแต่ ผู้ตัดสินมองเห็นว่าเจตนาไม่ได้ยกผลีผามครับ เก็บมือแล้วเก็บไม่อยู่บอลมาโดนแขนครับ บอลของเชลซีครับโลตัสชิกตักไปข้างหน้าครับไม่ได้ลุ้นครับ วุบเรา กับตัวยิงจูเลียนบันครับโอ้ยสไลด์ยาวกันไปครับเตะมุมอีกครั้งของเจ้าถิ่นครับเกรแฮมพอตเตอร์ เพิ่งมีชัยชนะ นัดแรกครับโอ้โห ห่างหายมันนานเกมพรีเมียร์ลีกสามนัดหลังสุดนี้ชนะนัดเดียวเอง จูเลียนบันครับมงตั้งมาครับโอ้โหเอนโซฟอนเดสวอลเล่ในซ้ายยังไม่ผ่านกองหลังของดอร์ทมุนด์ครับมาโกร้อยครับม้วนรอเพื่อนให้ที่อะไร แทงทะลุช่องมาได้สวยครับมาที่จูดบลิงแฮมได้เดียวทะลุนงได้เดียวทะลุจูดบลิงแฮมครับ หนึ่งศูนย์ ครับดอร์ทมุนด์ขึ้นนำจากจูดบิลิงแฮมครับในนาทีที่สิบสี่เท่านั้นครับ จังหวะสวนดอกเดียวของดอร์ทมุนด์ไปผลเลยครับแม่ แล้วมาโก้ร้อยแทงทะลุช่องได้สวยครับโอ้โหแล้วหลุดมา ต้องเลือกครับเนี่ย เลือกมุมซ้ายของเจ้าตัวครับไม่ทันครับเกป้าโอ้โหยืนขาแข็งเป๊กเลยครับโอ้โห ก็ต้องรอวาสนาว่าจูดจะยิงเข้าหรือยิงออกครับ โอ้โหแย่ครับเชลซี หนึ่งศูนย์ ครับดอร์ทมุนด์ขึ้นนำในนาทีที่สิบสี่จากจูดบิลลิงแฮมครับ โอ้โหยุ่งนะครับสองประตู ต้องทำก่อนครับสองประตูครับ ต้องลูกแรกต้องมาก่อนครับเชลซีครับ ฮาวเวิร์ดสเตอริง ติดอยู่ครับสเตอริงแบ็กโอ้โหฟาดเลยครับโคสิกฮาวเวิร์ดโอ้โหติดซูเล่ครับ อาแลอาแลดีดทางขวาให้จูเลียนบันชิปเข้ามาไม่มีธงโอ้โหธงยกชาครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ มาโก้ร้อยนึกโวยครับดูจังหวะชิปของจูเลียนบันครับโอ้โห เกินเกินไปเยอะครับ ค่อนข้างชัดเจนครับลูกนี้ ไม่มีสิทธิ์ขึ้นเสียงครับมาโก้รอยส์ ยังออกน้ำอยู่ครับดอร์ทมุนด์ ได้เปรียบครับ เจ้าฟิลิกให้มาที่คลาเวต เอนโซฟ r นันเดสทางซ้ายที่เจ้าฟิลิก เจ้าฟิลิกแทงทะลุช่องมาเข้าวสิทธิ์โอ้โหตามน้ำลูกนี้ติดเมเยอร์ หัวทิ้งขึ้นหน้ามาครับยังได้ไหมจูดบิงแฮมฟาดมาที่จูเลียนบัน บันตรงกลางมาที่ร้อยตบซ้ายมาที่ออสการ ออสการพามาทางซ้าย ยังมองเพื่อนเราปาดเข้าไปติดโชลบาอยู่ครับออสการยังได้อยู่ที่ อาแล อาแลย้อนมากลางที่ออสการ บิลลิงแฮมทางขวา ร้อย โวฟ โวฟ หมุนอยู่ยัง ประคองอยู่ให้เพื่อนมาที่ออสการแทงมาติดเอนโซเฟอร์นันเดสครับเป็นบอลสวนของเชลซีบ้างครับไคลฮาเวต ซิปไปทางซ้าย ชีเวล ฮาเวตหนึ่งสองนะครับ ทางขวาก็มีครับกลางก็มีเจ้าฟิลิกทิมรอช่องเอาคืนมากลางอีกเจ้าฟิลิกโอ้โหไม่ยิงจะไปให้เพื่อนติดเกเรโลครับ โอ้โหเจตนาให้อีกครับ ข้างหน้านะจะได้สับหรือไม่สับ ยังจะใจกว้างครับโรตัสชิคครับ ได้สวนอีกครั้งของเชลซีฮาเวต ฮาเวตทางขวามาที่ราฮิมสเตอร์ริงโอ้โห เมเยอร์ยังปัดออกไปก่อนครับ แฟนบอลส่งเสียงเชียร์เจ้าถิ่นครับกระตุ้นให้เร่งหน่อยครับ โอ้สกอร์นำ ไปกลับนี่สองไปแล้วครับ ลูกแรกต้องมาก่อนครับเชลซี ราฮิมสเตอร์ลิงครับชิปไปข้างหน้าครับได้ขึ้นแหม โฟฟันน่ายังได้มาที่เจ้าฟิลิกให้ตรงกลางมาที่เอนโซเฟอร์นันเดสปั่นด้วยซ้ายโอ้โหบอลเฮินข้ามคานครับ เอนโซเฟอร์นันเดสครับดาวรุ่งของ ทีมชาติอาร์เจนตินาครับ ฟุตบอลโลกที่ผ่านมาก็โอ้โห รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมครับดาวรุ่งครับ บอลของดอร์ทมุนด์ครับเมเยอร์ หวดขึ้นหน้ามาครับ อืมฟาดได้อยู่รอยส์ข้างหน้าไม่มีเพื่อนครับคูลิบารีเก็บได้ครับ เอนโซเฟอร์นันเดสทางซ้าย มาที่เบนชีเวล ชีเวลให้มาที่เจ้าฟิลิกตอกมาที่ฮาแวตกดยังติดสตาร์โลเบกยังเอาโลตัสที่เก็บได้อยู่ให้กลางมาที่คายฮาแวตแล้ว ไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สกอร์รวมนะครับแต่ ในบ้านนั้นตีเสมอครับให้กับเชลซีครับหนึ่งหนึ่งจากไครฮาแวตครับดูจังหวะของโอ้โหยิงติดบล็อกก่อนครับแต่โลตัสที่ไปเก็บได้ครับแล้วก็เข้ากลางมาที่ฮาแวตอีกครั้งโอ้โห โอ้โห กลับเข้าสู่เกมนะครับ แต่สกอร์นั้นยังตามอยู่หนึ่งประตูครับ เกรแฮมพอตเตอร์บวมๆดื่มเยอะหรือเปล่าครับช่วงนี้เครียดด้วย ฮาแวตครับนาทีที่สามสิบหกกับตีเสมอให้เจ้าถิ่นนะครับ แต่สกอร์รวมของ สองนัดยัง ไม่พอครับ เมเยอร์ครับทิ้งขึ้นหน้ามาเอเบรชานหม่งตั้งได้ครับให้มาที่ออสการ อะไรกับรอยส์ไม่ล้ำหน้าด้วยอาแลอาแลได้เดียวอา แล สองหนึ่งครับโอ้ โอ้เซบาสเตียนอาแรครับ <laughs> ต้องชมครับจังหวะ แทงมาของมาโก้ร้อยครับแล้วก็ได้หลุดโอ้โหกองเชียร์ของเสือเหลืองครับ ไม่ใช่มาเลเซียมันยังเป็นดอร์ทมุนด์ครับดูจังหวะแทงของร้อยแล้วได้เปรียบแล้วหลุดกดขวาเลือกเลยครับ จังหวะคล้ายๆกับของจูดเบลลิงแฮมครับ แต่เปลี่ยนมาเป็นมุมขวาของตัวเองครับโอ้โห สองลูกมีสองมุม <laughs> สองคนครับสองเหลี่ยม สองหนึ่งนะครับโอ้โหดอร์ทมุนด์ขึ้นนำเชลซีครับจากอะไรครับ โอ้โห ตีเสมอได้ก็กลับมาเป็นรองอีกครับเชลซี เหลือสี่นาทีเศษก็โอ้โหคลายฮาแวร์ตยิงดิดดีดติด เป็นลูกเตะมุมของเชลซีครับ ดูจังหวะภาพช้าของฮาแวร์ตครับยิงดีดดีดโอ้โหยังติดบล็อกด้วยเข่าครับ ยังป้องกันไว้ได้ครับ เตะมุมของเชลซีโอ้โหเตะมุมห้าดอร์ทมุนด์ยังศูนย์อยู่เลยครับ เล่นสั้นมาครับโรตัสชิกทิ้งไปข้างหน้าเข้ามือเมเยอร์ครับ เมเยอร์ไม่เร่งครับ ก็ต้องรักษาสกอร์นี้ให้จบครึ่งแรกครับ จูเลียนบัน ออสการออสการได้แทงอีกครับโอ้โหจังหวะแทงของดอร์ทมุนด์ครับโอ้โหแล้วปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วแทงมาตรงกลางติดอะไรอีกครั้ง บิลลิงแฮมกดขวาโอ้โห เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ จูดบิลลิงแฮมครับ โอ้นี่ ผลงานดีมากครับ มีหลายสโมสรที่ต้องการเขาครับดูจังหวะภาพช้าก่อนครับอะไรจังหวะแรกไปโดนบล็อกก่อนแต่จังหวะสองก็ส่งได้ครับ สามหนึ่งครับดอร์ทมุนด์ขึ้นนำเชลซีโอ้โห สกอร์รวม สี่หนึ่ง ไปแล้วครับ โอ้โห ต้องไปรอรุ้นกันในครึ่งหลังครับจูดบลิงแฮมครับ กดประตูที่สองในนาทีที่สามสิบหกครับแล้วเป็นประตูที่ สามหนึ่ง ให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำเชลซีแล้วก็จบเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครึ่งแรกครับเชลซีเจ้าถิ่นยังตามดอร์ทมุนด์อยู่หนึ่งประตูต่อสามครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองกันต่อครับ กลับมารับชมเกมกันต่อครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองครับครึ่งแรกนั้นดอร์ทมุนด์ครับโหกดไปสามประตูต่อหนึ่งครับ เป็นปัญหาที่เกรแฮมพอตเตอร์ต้องแก้ไขครับในครึ่งหลังครับดูจังหวะนี้ก่อนของอาแลครับโอ้โหเกป้ายังปัดออกไปก่อนครับยังได้อยู่ที่โชโลบาครับ ให้มาที่คูลิบารีครับ ขึ้นหน้ามาที่มาติโอโควาซิชครับ ขวาไปที่ราฮิมสเตอร์ลิง ย้อนมาที่โควาซิชแล้วก็ให้สเตอร์ลิงอีกครั้งครับ ราฮิมสเตอร์ลิงครับพามาทางกลางสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงกดขวาเลยโอ้โหยังไม่ผ่านเมเยอร์ครับ จังหวะของทางด้านเอนโซ เฟอร์นันเดสครับไปทำฟาวล์เอมเรชานครับ โดนไปเหลืองแรกของเกมไหมครับ ดูครับบอลนั้นไปแล้วแต่โอ้โหไม่อยากไม่อยากให้คนไปครับ โอ้เอนโซ เฟอร์นันเดสไปเข้าข้างหลังของมาโก้ร้อยนะครับเป็นลูกเตะมุมของเชลซีก่อนครับ ราฮิมสเตอร์ลิงกับเอนโซครับอยู่ใกล้ครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส ชิปมาโอ้โหแล้วจับเชาฟิลิกแล้วกดด้วยโอ้โหยังไม่ได้ครับสตาร์เลเบกยังบล็อกไว้ได้ครับ บอลของดอร์ทมุนด์ครับจูเลียนบันส์ ข้างหน้ามาที่จุดบิลลิงแฮม บิลลิงแฮม มีข่าวกับลิเวอร์พูลครับดูว่าซัมเมอร์น่าจะ ย้ายมาจริงหรือเปล่าครับอะไรให้กับมาโก้ร้อยโหยังติดเกป้าอยู่ครับ เราจะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับ ทางด้านของเชลซีรูเบนโรตัสชิกออกเป็นทางด้านริสเจมครับเข้ามา สวมปกแขนแทนโรตัสชิกเลยครับ ไม่มีอย่างเชโก้ซิลวาแล้วก็เซซ่าเอสกูเลต้านะครับวันนี้ เปิดมุมของดอร์ทมุนด์ครับเกเรโดครับทิ้งขึ้นมาเราได้โอ้โหเกป้าครับบอลพยายามจะมุดแล้วแต่โดดไปปัดไว้ก่อนครับดูภาพช้า เกเรโด ตักเข้ามาได้คืนของมาโก้ร้อยครับโอ้โห บอลไม่ได้แรงมากครับน้ำหนักก็จะดีอยู่ทิศทางเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ไม่ปลอดภัยเกป้า ทุบไปก่อนครับ เตะมุมของดอร์ทมุนด์ครับ ดอร์ทมุนด์ จะได้เปิดครับเปิดขึ้นแบงหน้าได้ลุ้นอยู่ครับคูริบัลลี่มงออกมาก่อนยังไม่ปลอดภัยมาโก้ร้อยมงตั้งมาที่ออสการ์มาโก้ร้อยหูยิงด้วยซ้ายออกข้างอย่างน่าเสียดายครับ ขออภัยมันออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของเชลซีครับ โจลบาออกครับเป็นเมสันเมาครับลงมาแทน เปลี่ยนสองผู้เล่นนะครับ ทุกทีมของพลอตเตอร์ เกป้าไหลด้านกลางมาที่โฟฟาน่าลิสเจม ลิสเจมตรงกลางมาที่เมสันเมาส์ ต้องแก้มาก่อนสักหนึ่งประตูครับเชลซีลาฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเลี้ยงตัดเข้ามาทางซ้ายก็ให้กับเมสันเมาส์โอ้โหชนคานโอ้ยังไม่ได้ ประตูไล่เข้ามาครับไคลฮาเวต ตักไปทางขวาที่ราฮิมสเตอร์ลิงเอาบอลลงสวยแล้วติดเกเรโลหูมาแย่งได้สวยครับสเตอร์ลิงยังแกะได้อยู่ครับ แก้ตัวได้ครับสเตอร์ลิงครั้งครับ กลางมาที่เจ้าฟิลิกเจ้าฟิลิกกดซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหปั่นซ้ายลูกนี้ของเจ้าฟิลิกครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับต้องรีบเก็บบอลไปตั้งนะครับ มายืดเยื้อไม่ได้ครับโอ้เวลามันผ่านไปเร็วครับเราต้องตามอีกสองประตูครับ ดูจังหวะภาพช้าของเจ้าฟิลิกครับโอ้โหกดซ้ายตรงนี้หายเลยครับ บอลสายติดซ้ายก้อยเลยครับ เริ่มกันครับเชลซีกับดอร์ทมุนด์สามประตูต่อสองไปแล้วครับ เชลซีเงื่อนไขต้องสักสองเม็ดก่อนครับ เพราะ นัดแรกนั้นไปแพ้มาศูนย์หนึ่งเอนโซ เฟอร์นันเดสโอ้โห ตีเสมอให้กับเชลซีจนได้ครับ โอ้ซัดลูกนี้กดด้วยซ้ายครับสวยงามจริงๆครับเอนโซ เฟอร์นันเดสครับจังหวะ หนึ่งสอง ครับเขี่ยไม่ทันไรครับโอ้สเตอร์ลิงครับ เบอร์หนึ่งสองแล้วก็เป็นทางด้านเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ แตะด้วยซ้ายครับโอ้โหเข้าเหลี่ยมนี้โอ้โหปั่นด้วยซ้ายครับปั่นก้อยครับโอ้โห บอลสายโอ้โห หมดสิทธิ์จริงๆครับ เอาละครับเชลซีต้องการอีกหนึ่งประตูครับ บิลลิงแฮม โอ้โหนำห่างไปสองลูกสกอร์รวมห่างไปสามครับดอร์ทมุนด์รักษาไม่นะครับโดนเจ้าถิ่นอย่างเชลซีครับ ชีเวล เจ้าฟิลิกเบิ้ลหนึ่งสองแม่ติดซูเล่ครับ เข้าสู่ช่วงจะยี่สิบนาทีเสร็จสุดท้ายครับ เชลซี เริ่มบุกมันแล้วครับ เจ้าฟิลิกเจ้าฟิลิกม้วนแล้วให้ทางซ้ายเอโซเฟร์นันเดสเจ้าฟิลิกดีดมาที่ฮาเวตโอ้โห บอลไม่หนีมือมีแย่ครับ มีเยอะหรือเมเยอะเมเยอะก็มีแย่โอ้โหเมสันเมาครับ ขออภัยครับหากภาพผิดภาพถูกโอ้โห อะไรทางซ้ายมาว่างครับมาโกร้อยโอ้โหล้ำหน้าไปครับ ดูจังหวะแทงของอะไรครับโอ้โห โอ้โหห่างไปเยอะครับมาโก้ร้อยครับสปีดต้นนั้นดีอยู่แล้ว ตั้งเตะของเชลซีครับ ยังพอมีเวลาครับ ลิสเจมมีการเปลี่ยนลิสเจมเข้ามาครับ มีผลครับช่วยให้เชลซีนั้นได้สองประตูตีเสมอครับ อัดไปทางซ้ายมาโกรอยส์ ดึงรอเพื่อนครับรอยส์โยกอยู่สองทีติดลิสเจมมาบล็อกไว้ได้ครับเนี่ยครับ ลิสเจมมันดูดีเลยครับ เมสันเมาส์ให้กลางมาที่เจ้าฟิลิกเจ้าฟิลิกชิปไปทางขวาคืนไปที่เมาส์เมาส์เอาบอลลงได้ครับตักมาตรงกลาง ยังติดสตาร์เลเบกกับออสการ์แก้ไขมาลอยส์ อะไรโอ้โหสเตอร์ลิงมาช่วยเกมไม่ได้ครับ แล้วจะได้สวนเลยครับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไปไม่ไหวก็ต้องคืนมาก่อนครับ ฝืนไปไม่ได้ครับเมสันเมาส์ต้องเน้นเป็นพิเศษครับช่วงสิบนาทีเศษสุดท้ายนะครับ บิลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์ครับพามาทางขวา บิลลิงแฮม มีสองประตูครับลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับวันนี้ อะไร มาโกร้อยดีดขวาอย่างนี้โอ้โหแม่จะลักไก่แม่เกป้ายังไม่หลงครับ ทิ้งขึ้นหน้ามาครับ เมสันเมาส์ทิ้งไปข้างหน้าก็ไม่มีใครมงตั้งไปครับเกเรโร อ้าวยังแกะไม่ได้ครับเมาส์เจ้าฟิลิกมาทางซ้ายที่ไคลฮาเวตครับ สลับตำแหน่งกันยืนครับเจ้าฟิลิกมาตรงกลางครับฮาเวตมาทางซ้ายเจ้าฟิลิก แทงมาที่ชิเวลฮาวสลอตเบก แก้ไขได้ครับตัดบอลครับเหลือห้านาทีสุดท้ายครับ จบตรงนี้ก็ดอร์ทมุนด์เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปครับ บอลของดอร์ทมุนด์ที่วูฟครับ วูฟ ทิ้งแปงหน้าติดคูลิบารี่หกเกี่ยวได้ซ้ายหนึบเลย เก่ามากครับเราจะได้สวนครับต้องหนึ่งเมตรก่อนครับเมสันเมาส์ เมาส์แทงมาทางซ้ายได้สวยครับไคฮาแวต ไคฮาแวตไคฮาแวตพามาไคฮาแวตข้างหน้าไม่มีใครแล้วชิปไปโอ้โหไม่ผ่านเมเยอร์ครับ ทดเวลามาเจ็บสามนาทีเท่านั้นครับ จูเลียนบันดึงรอเพื่อนเลยครับไม่เล่นครับบิลลิงแฮม อะไรดีดมา เอมเรชานครับข้างหน้าไม่มีเพื่อนครับโฟฟาน่าครับต้องเร่งครับ นาทีสุดท้ายครับริสเจมโอกาสบุกครั้งสุดท้ายของเชลซีครับสเตอริง โคบาซิกตรงกลางมาที่เมาส์โอ้ติดเกเรโรแล้วก็จบเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เชลซีทำได้แค่เสมอกับดอร์ทมุนด์ครับสกอร์รวมนั้นแพ้ไปครับ สี่ประตูต่อสามครับช่วยให้ดอร์ทมุนด์เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงการบรรยายเกมก่อนการแข่งขันผ่านระบบ FIFA ยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับเกมจริงจะเตะจริงในวันที่แปดมีนาคมในเวลาบ้านไทย สามนาฬิกาทางช่อง บี อิน Sport หนึ่งครับสำหรับวันนี้หากพากย์ผิดพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับหากพากย์ผิดก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ครับหากอยากพากย์คู่ไหนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการบรรยายเกมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ